สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวกับข่าวมาดี Today News ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันมาดีไซน์ ในช่วงข่าวกิจกรรมของสำนักงานสถิติจังหวัดพัทลุงวันนี้มีข่าวมาแจ้งให้ทราบหนึ่งเรื่อง เข้าร่วมปรึกษาประสานความร่วมมือและจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการใช้งานระบบ e-Office จังหวัดพัทลุงปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปรับฟังรายละเอียดของข่าว วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุกัญญารัตนพันธ์สถิติจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นายพิญญาวัฒน์สุขแก้วผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน พร้อมด้วยนางกันตรัตน์รามาศผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล และนางสาวปริษาทับชุมนักวิชาการสถิติชำนาญการ ประสานความร่วมมือและจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการใช้งานระบบ e-Office จังหวัดพัทลุงปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายขจันยศทองสงโทรคมนาคมจังหวัดพัทลุงเป็นประธาน ณ ส่วนขายและบริการลูกค้าพัทลุง สำนักงานโทรคมนาคมจังหวัดพัทลุงถนนราเมศตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง จบข่าว ติดตามข่าวสารได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานสถิติจังหวัดพัทลุง เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานสถิติจังหวัดพัทลุง ติ๊กต็อก มาดีพัทลุง ศาลากลางจังหวัดพัทลุงชั้นหนึ่ง หลังเก่า ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ภาพข่าวโดยนายสิริสัมพันธ์ทองทวี รายงานข่าวโดยนางจริญญาทองทวี ขอบพระคุณที่ติดตามข่าวสารและช่องทางการรับชมขอบคุณค่ะ